Hola, sean todos bienvenidos a este nuevo video del canal y es que hoy vamos a ver los mejores momentos que nos dejó Mew y Gulf en esta segunda parte de la transmisión en vivo de Smoothie Tailandia, así que quédate y disfrútalo y déjame saber cuál fue tu momento favorito. Y no olvides suscribirte al canal si no lo has hecho y compartir el video para que esta gran familia siga creciendo y déjale manito arriba si te ha gustado y si en algún momento te salta algún anuncio no olvides reproducirlo ya que es una forma que también ayudas al canal. Y sí chicos, comenzamos.
Sometimes I have to keep on breathing in.
Antes que nada, quiero aclarar lo que pasó con P-Best, el manager de Gulf. Y es que realmente hubo un malentendido mientras se daba la transmisión en vivo de Smoothie junto a él y Mew. Y es que muchos lo tacharon de grosero y que se había propasado llamando a Gulf mientras los dos estaban cantando, pero nada que ver chicos. Lo que P-Best estaba haciendo era diciéndole a Gulf que podía bajar al escenario y podía interactuar mejor con los fans que se encontraban en la parte principal del escenario. Así que P-Best tuvo que salir a aclarar esto ya que muchos comenzaron a malinterpretarlo y tratarlo realmente mal. Y yo sé que muchos se preguntaban por qué P-Best distrajo de esta manera a Gulf, pero solamente era por eso, no era por nada más ni porque lo estaba tratando mal o que había sido rudo o que había sido incluso grosero y que lo quería bajar del escenario como de lugar. Eso no pasó, chicos, no pasó. Y yo quería aclarar eso puesto que fue un evento tan bonito y que se ha manchado por cosas que no pasaron y que fueron solamente malinterpretadas, tenía que ser aclarado. Así que sin más chicos, ahora sí vamos a continuar con esta segunda parte.
ใช่ค่ะ อันนี้เข้าใจดีนะคะอันนี้คำมีคำถามอีก
อ่ะคำถามต่อไป
อันนี้มีคำถามคำถามนี้แฟนๆถามเยอะมาก
ถามว่า
ถามว่างานเปิดตัว boyfriend ส่งช่อ ดอกทานตะวันให้ งานรับปริญญาเนี่ยน้องกัฟเหมาะกับดอกอะไรคะ อาจจะเป็นทานตะวันหนึ่งไร่
อืม
โอ้โหอยากได้ดอกอะไรครับผม
อ่ะ
มันมันต้องดอกอะไรบ้างอะครับ
หวานใจตะโกนมาว่าคิดดีไม่ได้เลยคำถามนี้
โอ้ เอาจริง ๆ ตอนแรกไม่คิด
ใช่
พอตะโกนขึ้นมาปั๊บ เออ เออ
อยากได้ดอกรักบ้างไหมครับ
นี่
พวงมาลัยอะครับ
เนี่ย เนี่ย ถ้าน้องกลับไม่ปิดไว้พวงมาลัยดิฉันก็คิดถึงดอกรักแล้วค่ะ
ชงเอง อืม อยากได้ดอกรักสักกี่บอกบอกคุณมิวไป
ดอกรัก
เขาจะได้ส่งมาให้ถูก อยากได้กี่ดอกฮะ
ก็พวงหนึ่งก็น่าจะใช้ดอกรักเยอะอยู่นะครับ
อืม
ก็คือพวงหนึ่ง
อยากได้หลาย ๆ ดอกเงี้ยเลย
ดอกรักดอกรัก
เอาก็แสดงดอกรักไง
อย่างนี้ค่ะ ดิฉันพยายามจะช่วยแล้วค่ะ
ครับผม
ดิฉันกำลังจะบอกว่าให้พวงมาลัยดอกรักเยอะก็คือแสดงถึงความที่เรา
รักมาก
เคารพจริงใจต่อกันเยอะรักมาก
มาก
มาวันนี้ก็คือขอผ่านนะคะ
อ่าไม่ขยี้แล้วนะเดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวหัวใจวาย
ดิฉันขอผ่านค่ะไม่เอาแล้วค่ะ โอเคค่ะ
นะคำถามต่อไปครับคุณพา
ค่ะ มีอันนี้นะคะ พี่มิวให้คำแนะนำกับน้องๆ เรื่องเรียนไปหลายครั้งแล้ว ขอถามเผื่อคนทำงานบ้าง เอ้ยคำถามแบบดี เราจะบรร balance อ้าวเราจะ balance ระหว่างเรื่องงานและความรักได้ยังไงคะ ตอนแรกขึ้นมาดี
อืม
ดิฉันคิดว่า
อืม
เอ๊ะ เราจะ balance เรื่องการพักผ่อนยังไงคะ
คำถาม
ดิฉันยังอ่านไม่จบพอขึ้นมาแล้วขอโทษจริง
เรื่องงานและความรัก
ๆค่ะ เรื่องงานและความรักค่ะ
โอ้คำถามจริงจังจังเลย
ใช่
ก็ต้องต้องแล้วแต่คนนะครับผมว่าเรา set priority ไว้อันไหนอันดับหนึ่งอ่า บางคนก็อาจจะเป็นแบบบางคนก็ทำงานอันดับหนึ่ง
อ่า ค่ะ
บางคนอาจจะให้ความรักอันดับหนึ่ง
ค่ะ
ทีเนี้ยทำงานอันดับหนึ่งอ่ะโชคดีอย่าง
อะไรคะ
อะไรฮะ อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดิฉันเจอคนหลักๆหนึ่งอัตราอีกแล้วค่ะ
อ่ะ เจอแล้วหนึ่ง
เจอแล้วหนึ่ง
ไม่จะบอกว่าอะทำงานทำงานอันดับหนึ่งใช่ไหมครับผม มีตังค์ก็เลยสามารถแบบมีความรักได้ง่าย
ขอขอคำอธิบายเพิ่มเติมค่ะ อันนี้อันนี้ไม่สงสัยจริง ๆ มีความรักแล้วมีตังค์เอ่อ
ไม่ก็ก็คืออันดับหนึ่งเป็นเป็นงานใช่ไหมครับผมเราเราก็เขาเรียกว่าเอาจริงสมัยสังคมสมัยเนี้ย
ใช่ ค่ะ
ก็อยู่ได้ด้วยเขาเรียกว่าอยู่ได้ด้วยค่าครองชีพแล้วกัน ใช้คำว่าค่าครองชีพ
อ่า ค่ะ ค่าครองชีพที่สูงลิบลิ่วนะคะ
ครับผม
ตอนนี้ค่ะ
ก็คือจะเห็นว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยถ้าเรา set set ความรักเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยจะมีผลต่อเรื่องการใช้ชีวิตยากอยู่ บางทีแบบเวลาเราอกหักเรา hurt อะไรเงี้ยไม่เป็นอันทำงานเลยแต่ถ้าแบบอ่าถ้าอันดับหนึ่งเป็นงานปุ๊บอกหักเรา hurt อ่ะยังทำงานได้อยู่อ่ายังอยู่ได้ยังอยู่ได้เรียกว่ายังอยู่ได้แล้วกัน ก็เลยต้องต้องเรียกว่า <laughs> ใจเย็นๆเลยต้องต้องต้องดูว่าตัวเองเป็นแบบไหน คือไม่ได้บอกว่าแบบไหนดีกว่าแบบไหนนะแต่อยู่ที่ว่าบางครั้งเราแบบสามารถทำงานด้วยความรักได้
นี
อ่
อันนี้ใช้กับทุกเรื่อง
แต่ คุณสังเกตไหม
ใช่ใช่
เวลาพูดถึงความรักเขามองไปทางไหนเอ๊ะ
ถังนู่น
นี่
ถังนู่น เหมือนมองหันไปอยู่ถังนู่น
มีเสียง เสียงหวานใจถามว่าใช่คนข้างๆไหมความรักอ้าว
เอาวิ
ชงเก่ง
ชงเก่ง
จริงๆนี่ก็คิดนะว่า
โอ
เอ้ย ในอนาคต
เอะแล้ว
หลายๆคนคงต้องแบบไปเปิดร้านกาแฟ
ชงเก่งค่ะ
ชงเก่ง คือทางแยะชงมาอีกแล้วคุณว่าที่ต้องโฟกัส
ชงไม่หยุดเลยอะ
เรื่องงานไว้ก่อน
ชงไม่หยุด
เพราะว่าจะหาเงินเป็นค่าสินสอดหรือเปล่า เออ
หมายถึงว่าเขาก็อยู่ในช่วงวัยที่อาจจะต้องพร้อมมีครอบครัวในอนาค
สะสมเงินอ่า
ตอะไรอย่างนี้ เราก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะไปขอคนข้างๆเอื
อ
อ ไม่ได้พูดเราไม่ได้พูด
ม อ๋อยังไม่ได้พูดนะโอเค
ไม่ได้พูดไม่ได้พูด
อะ อันนี้ถือว่าได้คำตอบที่ดีมาก ๆ เลย เราเอาไปใช้กันได้เลยนะ
อะ ใช่น้องกราฟค่ะต่อมาน้องกราฟอยากรู้ของน้องกราฟหน่อยค่ะ balance ยังไงคะระหว่างเรื่องงานกับเรื่องความรัก
ผมเหรอครับ ตอนนี้ผมมีแต่เรื่องงานในหัวครับ
เชื่อไหม เชื่อไหม
อะไรนะครับ
เน่ชงอีกแล้วว่าคนข้างๆจะเสียใจนะ
ไอ้ก็เพราะว่าช่วงเนี้ยเรา
เมื่อคือ
ก็ ก็ทำงานด้วยกันนั่นแหละ
อ่าแทนได้หมดเลย
ขึ้นมา ขึ้นมาเป็นพิธีกรไหมครับ
เออ
ขนาดนี้แล้ว
คือ อยากจะขึ้นซับไตเติลให้แล้วเกินด้านล่างคือกระซิบมาตลอดเวลา
ใช่ค่ะ โอเคก็เป็นใน way นี้นะคะก็คือถ้าเราทำงานด้วยความรัก
ครับ
จริงๆแล้วทุกอย่างมันก็จะดีเอง
ใช่
อะ
นะคะทุกอย่างมันก็จะ
ครับผม
happy มันก็จะ smooth นั่นเองนะคะ
อืม
อะมีอันนี้นะคะ อันนี้เป็นคำถามที่แฟนๆถามมา เขาถามว่าพี่มิวได้ฟังเพลงน้องกัฟหรือยังคะ
ถามว่า
โอ้ยฟังแล้วสิครับ
มีเออเป็นยังไงบ้าง ฟังแล้วเป็นยังไงบ้าง
เก่งมากเลยนะครับผม
นี่
ขอบคุณครับ
แอบถามได้ไหมครับว่าแบบมีการให้คำแนะนำอะไรน้องบ้างไหมสำหรับเพลงนี้
ค่ะ ใช่
โอ้ไม่ไม่ได้ให้คำแนะนำกับอันนี้ ก็รู้สึกว่าน้องทำที่อยู่แล้วแหละ แล้วก็มีมีไปเรียนไปเรียนมาเพิ่มด้วย
อืม อะ
ไปเรียนเพิ่ม
เออเราให้แบบให้คุณครูเขาจัดการดีกว่า
อืม ไม่มีแบบอ่าหลังห้องหลังห้องแอบติวกันแบบนี้ไม่มีเลย ผมไม่เชื่อผมว่าต้องมีแหละ นิดนึงใช่ไหม
อะโอเคนะคะ
คำถามต่อไป
คำถามต่อไปเดี๋ยวเราจะอีกประมาณสักสองคำถามก็แล้วกัน
ครับผม
นะคะ อะอ่ายังไงดีนะ อันนี้มีคนถามว่า
ว่า
เอ๊ะ จะถามพี่มิวเลยก็จะดูเจาะจงเกินไปเนาะถามเราเราก็แล้วกัน ถ้าสมมุติว่ามีเพื่อนเพื่อนร่วมงานเนี่ย ชอบมองหน้าน้องกลัฟแล้วยิ้มเคลิ้มเนี่ย เรารู้สึกยังไงคะ อันนี้เราไม่ได้ถามพี่มิว เราก็ถามทุกคนแต่พี่มิวตอบก็ได้นะคะ
อืม
ก็ดีใจดีใจที่มีคนมาชอบน้องเพิ่มไง
อ่
อ๋
อ่า
า
อ
เอาจริง ๆ แนะนำทุกวันนี้ก็คือ แต่ก่อนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วล่ะ ตั้งแต่ TharnType ซีซั่นแรกเลย
อืม
ที่เล่นด้วยกัน คือจะมีปรึกษากันตลอดคุยกันตลอดเรื่องการวางตัวเพราะพี่มิวก็เข้าวงการมาก่อน ก็จะมีคำปรึกษาให้น้องกลัฟตลอด ก็จะคุยกันตลอด ทุกวันเนี้ยเรายังคุยกันเรื่องนี้เหมือนเดิมไหมคะ หมายถึงว่าต่างคนเนี่ยต่างโตไปในเส้นทางของตัวเอง และมีทั้งเพลงของตัวเองแล้วเนี่ยยังมีแลกเปลี่ยนคุยกันอยู่ไหมอะไรยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างเรื่องงานเพลงเนี่ยเอาจริงมีความแตกต่างกันชัดเจน ใช่ไหมพอน้องกลัฟจะไป
อืม
way rap เลย แล้วก็พี่มิวจะเป็นสายนี้นะคะเพราะๆหนุ่มนุ่มๆนั่นเองนะคะ
อืม
มีปรึกษากันไหมแบบนี้ทำยังไงร้องยังไงหรืออะไรยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาค่ะ
เป็นคำถาม
ขยายความให้เฉยๆค่ะ
ตกลงจริง ๆคำถามคืออะไรนะครับ
อ๋อถามว่าทุกวันนี้ยังปรึกษา
อ๋อ
ปรึกษา
กันเรื่อง
ยังปรึกษากัน
กันอยู่
งานอยู่ไหมใช
อยู่ไหม
ไหม
่
จะมีปรึกษาเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องๆแล้วกัน ในในเคสที่ว่าไอ้ที่มันแบบเราไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดอะไรเงี้ยเพราะบางครั้งแบบบางบางอย่างผมก็ไม่ค่อยถนัด เรารู้สึกว่าน้องถนัดมากกว่าก็จะปรึกษาน้อง
ค่ะ อ๋อ อย่างเช่นเรื่องอะไรคะเอาบอกได้ไหม
อืม
ถ้าบอกได้บอก ถ้าบอกไม่ได้กระซิบได้ไหมโอ้ย
ส่วนใหญ่ผมว่ามันน่าจะเป็นเวแบบให้ให้กำลังใจกัน
อ่า
ให้กำลังใจ
ส่วนใหญ่ก็
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเชิงให้กำลังใจกันมากกว่า เพราะว่าอย่างบางงานที่แบบพี่มิวงานเดี่ยว
ค่ะ
หรือว่าผมงานเดี่ยวอย่างเงี้ยถ้าเกิดพี่มิวไปเราก็จะแบบเออ
ค่ะ
ส่งไปให้พี่เขาส่งมาสู้ๆอะไรอย่างงี้
อ่า
พอถ้าเกิดสมมุติเราไปคนเดียวอย่างวัน Boyfriend เงี้ยพี่มิวก็จะส่งมาบอกว่าอะไรนะสู้ๆพี่พี่อาจจะไม่ได้ไป แต่ส่งดอกไม้ไป
อ่า
ใช่ใช่แล้วก็บอกว่าอะไรนะ ถ้าตื่นเต้นก็โทรไปหาได้
นี
อื่ ม
อันนี้คือข้อความที่อยู่ในการ์ดในช่อดอกทานตะวันนั้นเหรอฮะ
อยู่อยู่ในไลน์ครับ
ในไลน์ค่ะก็ต้องมีบ้างอะคำถามสุดท้ายแล้วคำถามสุดท้ายแล้ว
อ๋ออยู่ในไลน์อ๋อ อืม ถามว่า
เราควรจะเป็นคำถามเวไหนดีล่ะ มันควรจะเป็นเวไหนดีล่ะ เวไหนดี
ถามใครอยากมีคำถามสดๆตรงนี้เลยไหม
โอ้คำถามเต็มเลยครับผม
ใช่มันเยอะมากค่ะ แล้วก็เราแบบอืม
เยอะมาก
ยังไงดียังไงดี
มีใครอยากถามสดๆไหมครับ
โอ้ย จะดีเหรอคะ คุณพี่มิวคะระวังนะคะ
อ๋อเหรอครับผม
ระวังนะคะ
ด้านหน้าฮะ Top Spender ของเรามีคำถามไหมครับอยากทราบอะไรไหมไม่มีคุณพาหน้าที่คุณ
อ๋อมี มีคำถามหนึ่งค่ะ ที่เป็นแฟนถามเอาปิดด้วยคำถามนี้แล้วกันเนาะ ขออนุญาตปิดด้วยคำถามนี้นะคะ พี่มิวค่ะ เขาสัมว่าน้องขี้งอน หนูมีอะไรแก้ตัวไหมคะลูก เขาบอกว่าหนูขี้งอน หนูมีอะไรแก้ตัวไหมคะ
ผมขี้งอนเหรอครับ ผม ผมน่าจะเป็นคนที่เหมือนกับ อยากจัดการกับความรู้สึกตัวเองมากกว่า
อ่า
อ๋อ
ประมาณว่าแบบ เออ
ตกใจหมดเลยหันไปมองคนข้างๆแล้วบอกอยากจัดการ
ถ้าเกิดสมมุติเรา เราเรามีเรื่องอะไรที่แบบไม่สบายใจอย่างเงี้ยเราก็พยายามจะแบบ เหมือนกับจะจะจัดการกับตัวเองให้ได้ก่อน
พยายาม
ใช่ถ้าเกิดสมมุติเราจัดการได้เราก็เออชิวๆแล้ว
คือกั้นอารมณ์ อ๋อ
ไม่อะไร
ก็คือเหมือนเป็นคนโกรธแล้วก็หายเร็ว เพราะจัดการกับตัวเอง
อ่าครับ ใช่
อืม
อะไรอย่างนี้นะคะ ถามหน่อยค่ะพี่มิว พี่มิวรู้ไหมคะเวลาน้องงอนน้องทำหน้าแบบไหนทำไมรู้รู้สึกถามเหมือนแบบถามตามร้านอาหารอะขอโทษนะคะ อะไรอย่างเงี้ย น้องชอบทำหน้าแบบไหนคะเวลาแบบงอนเนี่ย รู้แล้วว่ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จะแบบจะเงียบๆครับผมไม่ค่อยมองหน้า
ไม่ค่อยมองหน้าเงียบ
แล้วแบบถามอะไรไม่ค่อยพูดด้วยอะไรเงี้ย
ง่วง ง่วงง่วง
แล้วง้อยังไงฮะ ถ้าอาการนี้เกิดแล้วง้อยังไง
ว่าอะไร ก็ต้องดูว่าเป็นเรื่องอะไรครับผม ถ้าอะถ้าสมมติว่าถ้าถ้าเรารู้สึกว่าเราผิดเราก็จะขอโทษเลย
อื
หรือว่าถ้าถ้าถ้าเหมือนแบบถ้า
ม
in case ว่าน้องเรารู้สึกว่าน้องผิดอะก็จะคุยกันก่อน
คุยกันก่อน
ว่าเอ้ย เนี่ยมันเกิดแบบนี้ขึ้นมานะ แล้วแบบพี่ไม่พอใจน้องตรงนี้นะ แล้วน้องทำไมถึงทำแบบนี้
มีเหตุผล
ๆใช่ทำไมคุยไปคุยมาดิฉันเหมือนรู้สึกเหมือนชักศึกเข้าบ้านใครสักคนก็ไม่รู้
ไม่ไม่แต่แล้วก็สมมติถ้าเราถามเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมถ้าถ้าน้องน้องรู้สึกว่าน้องผิดอะน้องก็จะขอโทษผมเลย
โอ้น่ารัก
แต่ว่าถ้าน้องรู้สึกว่าน้องไม่ได้ผิดอะอันนี้ก็ต้องคุยกันว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้ อาจจะเป็นแบบความไม่เข้าใจกัน
ครับผม
เหมือน
แล้วถ้ามาถึงจุดนั้นแล้วอะเรามีไม้ตายในการง้อเขาไหม
โอ้ยพูดเสียงอ่อนๆก็หายแล้ว
ไม่ไม่ไม่ได้ยินค่ะ ไม่เคยได้ยินเลย example ได้ไหมคะ
เฮ้ยมัน
example ได้ไหมคะ
มันเป็นเรื่องภายใน
อุ้ยเออพรุ่งดีนะคะพรุ่งนี้ไม่มีงานดิฉันลานะคะ
มีคน
ถ้าทำงานพรุ่งนี้ดิฉันลานะคะ
อากาศตรงนี้ ร้อนเนาะอากาศตรงนี้
ร้อนมากเลยค่ะ ตอนนี้ร้อนมากๆไม่ไหวแล้ว
ร้อนมากเลย อ่า
อะโอเค ถือว่าจบคำถามแบบกรุบกริบไปแล้ว
อืม
จัดไปหลายกลุ่มแล้วจริง ๆ จัดไปหลายกลุ่มอะตอนนี้นะคะก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะให้นะคะ คุณมิวคุณกัฟนะคะ ฝากอะไรหน่อยดีไหมเอางี้ละกันยังมีเวลาอีกนิดหน่อย เราอยากให้พูดถึงซีรีส์ที่กำลังจะเกิดใช่
ซีซั่นสอง
เราไม่เอาแบบว่าแบบเหมือนที่อื่นได้ไหมอะ
อืม
แบบว่าแบบมันเด็ดมากมันดุเดือด มันโอ้โห เดือดพัดไม่เอาแล้ว อยากได้อะไรที่มันดูแบบ เปิดเผยได้นะคะพี่พี่มิวค่ะ เอาที่เปิดเผยได้ค่ะ
มีแบบคำถามแบบเจาะจงนิดนึงไหมครับจะได้เลือก
อย่าหลุดนะ
เจาะจง
เลือกมาตอบได้ว่าตอบได้แค่ไหน
อ่า เออเอางี้ละกันอันนี้อยากรู้ TharnType ซีรีส์เอ่อซีซั่นสองเนี่ยในฐานะของธารนะคะ กับลักษณะเขาเรียกลักษณะนิสัยของพี่มิวเนี่ย อันนี้หมายถึงภาคสองนะคะไม่ใช่ภาคหนึ่ง
เอาไปภาคสองนะ
มีอะไรที่มันแบบว่า คล้ายกันตรงกันหรือไปในแนวทางเดียวกันบ้างคะ
โอ้ย ครับ
ยังค่ะ
ผมเป็นคนเล่น <laughs> แต่รอรอผมตอบก่อน
อ่า
ก็มีมีความรู้สึกว่าภาคสองจะมีความตรงยังไงแล้วครับ ภาคสองเนี่ยจะได้เห็นว่าธารจะมีความ คือมันเขาจะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรนะตะล่อมเก่งเหมือนเดิมแหละแต่ว่าจะเป็นเป็นวิธีที่ไม่ได้
อืม
hardcore แบบซีซั่นหนึ่งธารธารขี้อ้อนขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ก็จะ
เออใช่ใช่ทานทานจะมา way แบบ
พี่ออน
soft soft ขี้อ้อนขี้อ้อนมากขึ้น ก็จะได้เห็นมุมที่ธารน่ารักมากขึ้นครับผม
ขี้แยขึ้น
ขี้แยขึ้นเหรอ
ขอโทษนะคะ อันนี้ทานหรือพี่มิวคะ
เออ
ทานครับทานทาน
อ๋อทานทานทาน
อ๋อหมายถึง character ตัวละครนะ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะ
อ๋อทานใช่ไงใช่ไงเราถาม character อยู่
อ่ะอ๋อโอเคโอเค
ก็ในเรื่องมันมีคนนิสัยไม่ดีไง
อ่า อ่า
อืม เราไม่เกี่ยวนะ
รอถ้าอยากรู้ว่านิสัยไม่ดีไง รอติดตามครับผม
เออ
ปิดได้ดีคือปิดเลยไม่ตอบปิด เอ
อ่า
อ อะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาที่เรากลับบ้างดีกว่า
ของไทยนะครับผม
ครับผมว่าถ้าเทียบกันซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองผมว่าตัวไทป์ซีซั่นสองน่าจะคล้ายคล้ายตัวผมมากกว่า
ใคร
เพราะว่าในซีซั่นหนึ่งเนี่ยตัวไทป์จะค่อนข้างแบบ นิดนึงก็แบบโวยวายและนิดนึงก็ด่าและอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาในซีซั่นสองเนี่ยตัวไทป์จะเหมือนเหมือนซึมซับนิสัยจากธาร
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าด้วยความที่เขาอยู่ด้วยกันมาค่อนข้างนาน
เจ็ดปีใช่
ครับ ใช่
อันนี้
ไหม
ครับผม
พูดถึงซีรีส์ใช่ไหมฮะ
ซีรี
ซี
อ๋
ส์ครับ
รีส์ค่ะ
อ
เขาอยู่ด้วยกันมาเจ็ดปีนะคะในซีรีส์
อ๋อ
ใช่
TharnType อะค่ะ
อ๋อ
ก็เหมือนจะสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นมากกว่าในซีซั่นหนึ่งครับผม
ค่ะ มากกว่าในซีซั่นหนึ่งนั่นเอง
ว่า น่าจะตรงกว่า
อ๋อ ก็คือตรงกันมากกว่านั่นเองนะคะ
ครับ
อ่ะ ทีนี้
ขอจากว่าเลยค่ะ
ให้ฝากผลงานกันเลยดีกว่า
อ่ะฝากผลงานค่ะ
ช่วงนี้นอกจากซีรีส์ซีซั่น2 ที่กำลังจะฉายแล้วเร็วๆนี้
ต้องถูกต้องถูกต้อง
มีผลงานอื่นๆ อยากให้ฝากหวานใจไว้ได้เลยครับ ใครก่อนดี
ก็อันนี้คือเราไม่ต้องฝาก TharnType เลยใช่ไหมครับ
อ๋อคือเหมือนทุกคนจะรู้กันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เหรอคะ
เรียกยังไงครับ อ่างั้นอีกสักทีแล้วกันครับก็ฝาก
อีกสักที
TharnTypeTheSeriesS2 ครับ ก็จะฉายในตอนแรกในวันที่ 6 พฤศจิกายนครับผมเวลา 4 ทุ่ม 45 ทาง
ค่ะ
ครับ
ช่องวัน 31 ครับ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนเดิมสามารถดูย้อนหลังได้ทาง LINE TV ครับผม
ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็ครับ
ผลงานอื่นๆ
ฝากฝากฝากเพลง
ผลงานอื่นๆ
อ๋ออ่า
ฝากเพลง
อ่า
ใช่ใช่
คอยบอกคอยบอกคอยบอก
ก็ฝาก แฟนผมหายด้วยนะครับผม
แฟนผมหาย แฟนผมหาย
เห็นไหมฮะ เห็นแฟนคุณกลัฟไหม
น้องกัฟคะมองมองทางนู้นก็ได้ค่ะลูก
อื
อยู่นั่นหรือเปล่าทำไมต้องหันมาแต่ทางนี้ล่ะ
ม คิดว่าคุณกลัฟเจอแฟนหรือยังตอนนี้
คิดว่าเจอหรือยังคะ คิดว่าเจอหรือยัง
เจอแล้ว เอ๊ะไม่ได้หมายถึงใครเนาะ
อยู่ที่บ้านครับมีประมาณ
อ่าใช่
อ๋อ
สองสามตัว
นั่นไงว่าแล้ว
อันนั้นพัดลมคุณ
ต้องค่ะ
อ่ะทีนี้ฮะให้คุณมิวบ้างฝากผลงาน
ก็ขอฝาก ฝากอะไรนะ อ๋อ ขอฝาก Season of You ครับผม ก็ซิงเกิลแรกของผมก็ดูได้ทาง YouTube Channel ของ MewSuppasit Studio ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ซิงเกิลสองเนี่ย ก็จะปล่อยเร็วๆนี้แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม น่าจะรู้แล้วนะว่าเป็นเพลงออกกับใคร
ค่ะ
เอ้ย
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวจะจะมีซีน
ใช่
Hey, espera, aún no hemos llegado al final del video, pero no olvides suscribirte al canal si no lo has hecho y activar la campanita para que te lleguen todas las notificaciones de los videos nuevos que subimos todos los días al canal. Continuamos.
เป็นความแฟชั่นที่แบบ energy สูงมาก ความแฟชั่นของศิลปิน
แหละ
ขึ้นมาแทนได้หมด
Y bueno muchachos, nos vemos en el siguiente video. No olviden suscribirse al canal si no lo han hecho y compartirlo para que esta gran familia siga creciendo. Nos vemos en el siguiente video. Chao, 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 chao.